สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เฟส6นะครับเกาะแก้วหัวสำโรงนะครับจะพาดูหน้างานกันนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะตรงนี้จะทำรั้วนะครับจะเป็นรั้วอิฐช่องลมนะเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้พาดูหลังนี้ดีกว่านะครับหลังนี้นะครับก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังที่จะเริ่มงานฉาบกันจะลองไปดูกันนะโครงการนี้นะหลังนี้นะที่ใช้อิฐแดงก้อนใหญ่เดี๋ยวมาดูงานก่ออิฐห้องนี้ดีกว่าเราจะเห็นเลยนะครับว่าโครงการ6นะใช้อิฐแดงก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก็คือ10 เซนนะตรงนี้20 เซนนะครับก็จะก่อแบบนี้เลยนะอัตรา การใช้นะฮะอิฐแดง1ตารางเมตรพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ยใช้40 ก้อนนะครับประมาณนี้นะครับงานก่ออิฐนะครับองค์ประกอบของงานนะครับส่วนประกอบของงานก่ออิฐก็จะมีก่ออิฐนะแล้วก็จะมีคานทับหลังนะคือตรงนี้โดยเฉพาะที่มีช่องหน้าต่างนะก็จะมีคานทับหลังด้านล่างนะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็มีคานทับหลังด้านบน แล้วก็มีเสาเอ็นนะครับตรงขอบหน้าต่างตรงนี้พอ ก่ออิฐเสร็จเททับหลังเทเสาเอ็นเสร็จเนี่ยนะครับก่อนฉาบปูนนะครับเขาต้องมีการจับเสียมก่อนเสียมเราใช้เป็นเสียมผสมผสานนะครับก็คือเป็นเสียม PVC นะครับแล้วก็ปั้นปูนเนี่ยนะเข้าไปนะเนี่ยช่างเขาก็จะเตรียมงานอย่างนี้ทั้งภายนอกและภายในนะเขาจะจับเสียมเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ประมาณ2วันนะจับเสียมนะฮะแล้วก็จะเป็นงานฉาบนะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับตรงนี้นะเสียมถ้าเรามาดูที่จับเสร็จแล้วเนี่ยนะเสียมก็คือจะทำหน้าที่เป็นขอบนะ เป็นขอบตัวนี้เราจะเห็นเลยเป็นขอบเป็นแนวเพื่อที่จะมาจบผนังนะทางด้านนี้แล้วทางด้านนี้นะทางนี้ยังไม่ได้ฉาบนะอันนี้เขาก็จะขีดไว้นะขีดร่องขีดร่องเป็นกากบาทไว้เพื่อให้ปูนเนี่ยมันยึดเกาะ นะถ้าฉาบด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉาบ ข้อดีของเสียม สำเร็จรูป PVC ก็อย่างนี้แหละนะก็จะได้เหลี่ยมคมที่ชัดเจนอันนี้ก็ ช่างก็กำลังฉาบกันอยู่การฉาบเราก็ใช้เราไม่ได้ใช้ปูนสำเร็จนะครับเราใช้เป็นปูน ฉาบทั่วไปนะเรียกปูนเขียวนะครับผสมตามสัดส่วนเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะก็ป้ายเข้าไปนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะผิวด้านหน้านะก็จะฉาบด้วยปูนสำเร็จใช้ผสมผสานกันนะครับจบงานสุดท้ายเนี่ยนะจะเป็นผิวสีเนี่ยมันจะเป็นปูนฉาบสำเร็จนะครับซึ่งจะมีความเหนียวนะครับลื่นปูนสำเร็จเนี่ยเขาจะมีความละเอียดด้วยนะครับตรงนี้ นี่กว่าจะได้แบบนี้ป้ายปูนไปค่อนข้างที่จะหนานะความหนาของผนังเนี่ยเราล็อกไว้ที่10 เซนใช่ไหมครับ10 เซนนะครับ10 เซนเนี่ยอิฐเรา 6.5 เซน จากนั้นเราจะมีเนื้อปูนฉาบทั้งสองด้านเนี่ยอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับ 3.5 เซนก็โดยเฉลี่ยก็คือประมาณเซนกว่าๆต่อข้างนะครับประมาณค่อยๆป้ายไปนะครับ นะก่อนที่จะฉาบก็จะมีการพรมน้ำก่อนเพื่อลดการดึงน้ำของปูนนะครับหลังจากที่ฉาบเสร็จเนี่ยนะครับ พอปูนแห้งดีแล้วเนี่ยนะเราก็จะมีการเขาเรียกว่า ให้ความชื้นนะครับโดยการฉีดน้ำไปที่ผนังเนี่ยเพื่อลด รอยแตกร้าวของ ผนังที่ฉาบด้วยนะครับห้องนี้ เพิ่งทำความสะอาดไว้นะน่าจะเป็นงานของพรุ่งนี้นะครับตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับของหลังนี้นะแปลนเนี่ยนะเข้ามาตรงโถงนะครับตรงนี้ เป็นผนังที่กั้นไว้นะฮะ ตัวนี้เราจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์อย่างนี้ นะครับเคาน์เตอร์บาร์ก็จะสูงประมาณนี้มันจะเป็นเก้าอี้นั่งนะเก้าอี้นั่งแบบ นั่งขึ้นไปอย่างนี้นะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนครัวนะไม่ได้กั้นปิดนะตรงนี้เข้ามาจะเป็นโซนครัวก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะครับสามารถที่จะนั่นนี่นะนั่งทานข้าวตรงนี้ได้นะครับเคาน์เตอร์ครัวก็อยู่ด้านนู้น นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับโครงการ6นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับสไตล์บ้านนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นมูจิเราสร้างกันที่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันแล้วก็จอดรถ1คันลูกค้าท่านใดนะครับสนใจบ้านสไตล์แบบนี้นะฮะ มูจิมินิมอลแบบนี้นะครับก็สามารถทักข้อความนะครับเข้ามาพูดคุย หรือนัดเข้ามาชมบ้านนะครับชมโครงการได้นะครับ มาได้ตลอดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ